ต้มน้ำให้เดือดเด้อพี่น้องเด้อ พี่อ้วนจะอ่อมไก่เด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ตำพริกตำหอมตำเทียมลงไปเลยพี่น้องเด้อ ใส่หอมใส่เทียมไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ รอเขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเดือดแล้วทีนี้พี่อ้วนก็จะใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ลงไปเลยพี่น้อง รอเขาเดือดสักหน่อยพี่น้อง ให้เขาเดือดสักหน่อยพี่น้อง ใส่ไก่แล้วทีนี้พี่อ้วนจะใส่ฟักทองเลยพี่น้องเอ้ย ให้เขาสุกเลยพี่น้อง ฟักทองลงไป ไก่แล้วใส่ฟักทองลงไปเลยพี่น้องเอ้ย รอเขาสุกเด้อทีนี้พี่น้อง พี่อ้วนจะปรุงไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผงนัวพี่น้อง ผงนัวแล้วทีนี้ก็น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าลงไปเลยพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาลงไป มะกรูด พริกซอยลงไปพี่น้อง รอเขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อ เดือดแล้วเด้อ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ใบหอมผักชีลงไปพี่น้อง แมงลักลงไปเลยพี่น้อง โอ้ หอม ดูพี่น้องดู ดูสีสันเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมไก่ใส่ฟักทองพี่น้อง สีสันน่าทานเลยแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หอมๆ เลยพี่น้อง น่าทานมากพี่น้อง โอ้ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ อ่อมไก่ใส่ฟักทองพี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำพี่อ้วนเด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่ สีสันสวยงามเลยพี่น้อง จวดๆ แซ่บๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศเราก็เนาะ ที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้ได้อ่อมไก่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่ใส่ฟักทองพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน แมงวันเริ่มหลายแล้วพี่น้องเอ้ย มา ทานไก่ ทานไก่ กินกับพี่อ้วน สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่ใส่ฟักทองพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ข้าวเหนียวตุ้ยเลยพี่น้อง น้ำแซ่บพี่น้องเอ้ย แมงลัก ฟักทองมันดี แซ่บเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อร่อยมาก พี่น้อง โดด เนื้อไก่พี่น้อง แซ่บครับ ฟักทองมันดีพี่น้องเอ้ย แซ่บ อ่อมเนื้ออ่อมหมูแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่พี่น้องแซ่บมาก ฟักทอง บักอึ ภาษาลาวบักอึพี่น้อง แซ่บ เมนูนี้ก็ถือว่าแซ่บอีกเมนูหนึ่งพี่น้องเอ้ย เยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านด้วยครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม